วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ การแลกเปลี่ยนอันใหม่นะครับเพื่อนๆ ที่คาดว่าน่าจะเข้านะครับในวันพฤหัสนี้นะครับเพื่อนๆร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ การแลกเปลี่ยนอันใหม่นะครับเพื่อนๆ ที่คาดว่าน่าจะเข้านะครับในวันพฤหัสนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือกิจแลกเปลี่ยน All of Legend นั่นเองนะครับ เราอาจจะได้แลก โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ เหมือนกับกิจยูโรนะครับ ก็นี่คือความคิดของผมคนเดียวนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู ของกิจยูโรกันนะครับ นี่นะครับ ของกิจยูโรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเลข เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ เราจะใช้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ใน หนึ่ง ตัวนะครับ เก้าสิบเจ็ด สอง ตัว แล้วก็ เก้าสิบสี่ สี่ ตัวนะครับเพื่อนๆ ในการแลกนะครับ ถ้าเรายึดตามอันเดิมนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแลกรอบก่อนของ All of Legend ก็ใช้นักเตะ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ใช้ นักเตะ เก้าสิบ เช่นเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่ารอบนี้จะใช้เหมือนเดิมไหมนะครับ นักเตะ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด และก็ เก้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนักเตะที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครคิดจะลงทุนเนี่ยก็เล็งๆไว้ได้นะครับ อาจจะยังไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย ผมแค่คาดการณ์ล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ คิดว่ามันน่าจะมานะครับ เนี่ยเรามาดูนักเตะกันนะครับ ตอนนี้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ ก็คือรามิเรสนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ติดดาวไว้ได้นะครับสำหรับรามิเรสตัวนี้ เผื่อว่าวันแรกนะครับ เราจะได้ซื้อทันนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสี่ยงมากนะครับ อยากจะซื้อไว้เลยนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นบาเวเด้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ซื้อไว้ก่อนได้นะครับ เนี่ยมีคนซื้อไว้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเราจะขายยังขายได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นรามิเรสนะครับ ซื้อมาแล้วถ้าไม่มีให้แลกเนี่ย เราจะติดดอยนะครับเพื่อนๆ บาเวเด้เนี่ยซื้อแล้วยังขายได้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็มีคนตั้งรับอยู่นะครับ รวมถึงตัวพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ติดดาวไว้ได้นะครับเพื่อนๆ นี่คือ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ราคาต่ำสุดของนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบเก้า เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ถูกที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น ดีแคนไลท์นะครับ นี่นะครับ ดีแคนไลท์กับโซบอสไลน์นะครับเพื่อนๆ ราคาเริ่มขยับมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวมันหายไปไหน ก่อนหน้านี้เนี่ยเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ราคาต่ำสุดของ เก้าสิบเจ็ด คือ สิบเก้า เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ก็หาซื้อตัวต่ำสุดไว้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงมากเราก็ต้องหาตัวที่มันใช้งานได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ โอ พี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ ในส่วนของ โอ พี อาร์ เก้าสิบสี่ เนี่ย ผมมองว่าซื้อได้หลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ในงบไม่เกิน สิบ เอ็ม นะครับ สามารถดักซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ต่อให้มันขายไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเอาไปแลก สิบ เอ็ม คืนได้นะครับเพื่อนๆ ก็ โอ พี อาร์ เก้าสิบสี่ เนี่ย ผมว่าถ้าใครจะซื้อ ซื้อทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่น่าเสียหายนะครับ และก็นอกเหนือจากแบบเดิมนะครับเพื่อนๆ เพื่อมันจะมี โอ พี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ รอบนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู โอ พี อาร์ เก้าสิบแปด ที่น่าสนใจนะครับ โอ พี อาร์ เก้าสิบแปด เนี่ยมันจะตัน ที่ ยี่สิบแปด กว่านะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ มันจะตันที่ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่น่าจะซื้อเก็บไว้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นซอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ซอนตัวนี้ผมคิดว่า ยังไงก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ มันเป็นตัวใช้งานนะครับ ถ้าจะซื้อ โอ พี อาร์ เก้าสิบแปด ติดไว้เนี่ย ก็แนะนำซอนเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆผมว่ามันขายได้นะครับ แต่ตัวอื่นๆก็ติดดอยเยอะมากนะครับ เก้าสิบแปด ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ที่เกมจะเอาการแลกเปลี่ยนมานะครับ เพื่อสลาย โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ทั้งหมดคือการคิดไปเองของผมนะครับเพื่อนๆ จะมาหรือไม่มายังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ คลิปนี้ ก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงนะครับ ก็แค่ติดดาวไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามันมาจริงๆ เราก็จะได้ซื้อทันนั่นเองนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ